สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาลงเม็ดกันอีกแล้วจ้านะคะ เราก็เลือกเม็ดมานะคะ ใส่มาในกระป๋องหรือว่าคุนะคะ เอาแล้วแต่ใครมียังไงสะดวกยังไงเอาอย่างนั้นเลยค่ะ นะคะ อันนั้นก็จะเป็นที่ นั่งวางเม็ดของเรานะคะ ก็คือวางไปนะคะ กบไปวางไปนะคะ จะทำให้รากของเขาไม่แห้งนะคะ ทุกคนนี่นะคะก็คือที่เราวางเม็ดเสร็จแล้วเราก็จะใช้กระสอบคลุมแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้หนึ่งนะคะ ฝนนะคะที่ตกลงมานะคะทำให้ดินแข็งนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นยางนะคะ ดันมาไม่ได้นะคะ ดันยากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่กำลังวางเม็ดเลยจ้า เราจะวางหัวชนกันนะคะ หัวชนกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เม็ดนะคะที่เราวางนะคะ ต้องหัวชนกันแบบนี้ เพราะว่าพยายามให้รากเขาอยู่ตรงกลางหลุมนะคะ ตรงกลางถุงแบบนี้นะคะ หัวชนกันแบบนี้นะคะ เราจะใส่สามเม็ดนะนี่ เอาเม็ดมาเพิ่มนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เม็ดที่เราเลือกเอาไว้แล้วนะคะ เราเลือกมาแต่เรายังต้องเลือกทิ้งอีกนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเม็ดที่สวยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เม็ดแบบไหนที่เราชอบนะคะ ที่ควรจะเอาลงไว้ก็คือแบบนี้นะคะ ทุกคน เม็ดประมาณนี้นะคะ จะสะดวกง่ายแล้วก็เขาจะ ทำให้งอกเร็วด้วยนะคะ แล้วก็สมบูรณ์นะคะ ดูทั้ง ตรงกลางนะคะ จะเป็นตรงกลางของรากนะคะ ก็เขาจะเป็นรากแก้วนะคะ แล้วรากรอบๆนี่จะเป็นรากฝอยนะคะ นี่นะคะ สมบูรณ์มากเลย เขาต้องงอแบบนี้ด้วยนะคะ งอแบบนี้เขาเราเวลาเราเอาไปใส่ถุงนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราต้องใส่แบบไหนนะคะ นี่เราจะใส่ ฟ้อมแบบนี้นะคะ ใส่เลยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ลาเพื่อนๆด้วยเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่เม็ดกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดกำลังจะแรงเหมือนกันนะคะ แต่ฝนก็มานะคะ เราก็เลยใส่ได้นะคะ ไม่ร้อนเกินนะคะ นี่นะคะ คุมแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน